นี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีของดีมาให้เบิ่งอีกแล้วครับ เพิ่งต่อได้อาทิตย์กว่าๆ ผมบ่ได้สังเกตจักเทื่อครับ ผมเพิ่งมาให้น้ำครับ ผมเลยสังเกตว่านกมันมีขนขาวกลางหัวเส้นหนึ่งครับ นะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ มันอาจจะบ่ชัดเด้อครับ ผมถ่ายใกล้บ่ได้ครับ นี่ครับ มีเส้นขาวเส้นหนึ่งครับ กลางหัวเลยครับ ผมเพิ่งเห็นครับ ตัวนี้เป็นนกต่อลำโพงครับ ต่อมาได้ครับ เอานกไปล่อเอาครับ เนี่ยครับ นั่นครับ สีขาวกลางหัวเลยครับพี่น้อง ก็ได้เก็บอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้คารมครับ เสียงกลางครับ กลางหาใหญ่ครับ ก็เร่งดีอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้ เอาเป็นนกต่อได้ครับ ครับ ขนขาวกลางหัวเลยครับ นะครับ นกก็มีอายุแล้วครับ เบิ่งขาเลยครับ บ่เชื่อผมนะครับ เบิ่งลายครับพี่น้อง เป็นนกภูเขาครับ เพราะแถวผมอยู่มันเป็นภูเขาเบิดเลยครับ มันบ่มีอย่างอื่นปนเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ภูเขาครับ ครับ ก็เริ่มขันครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เริ่มขันครับ อากาศอุ่นขึ้นครับ นี่นะครับ ได้ของดีมาครับ ขนขาวกลางหัวเลยครับ นะครับ ขนขาวเส้นหนึ่งกลางหัวครับ ลายก็ใช้ได้ครับ นี่ครับ กินข้าวโพดครับ ถึงเวลามันก็ขึ้น มันก็ขึ้นคือเก่าครับพี่น้อง กินข้าวโพดบ่ต้องย้านว่าบ่ขึ้นครับ นี่ครับ เห็นแล้วครับ ขาวกลางหัวเส้นหนึ่งเลยครับ นกตัวนี้ได้มาแต่ฟาร์มม้าครับ ที่ผมไปได้มาเมื่อวานนี้ตัวหนึ่งครับ ได้มาเมื่อวานนี้ตัวหนึ่งครับ เอานกลำโพงต่อครับ อันนี้ก็คารมครับ ได้อยู่สวนบักม่วงตัวที่ลงคลิปครับ ตัวนี้คารมเสียงใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ก็นะครับ ตัวเทิงๆนะครับ ที่มาคู่กับไอ้ตัวขนขาวเมื่อกี้นะครับ นะครับ ตัวเทิงอะพี่น้อง เห็นชัดป่ะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าสวยอยู่ครับ ตัวนี้ก็ได้ครับ เร็วครับ กระชากดีครับ คู่มีคารมครับ อยู่กับตัวเมียครับ ใส่ไว้กับตัวเมีย ตัวเมียหน้าด่างครับ ตัวเมียเป็นลูกผสมสามกุ๊กครับ นกอยู่บ้านครับ พอได้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ มีแต่นกครับ นั่นก็คารมครับ ผมหาแต่นกคารมครับ ผมมักนกคารมครับ นี่ครับ นี่ก็คารมครับ ได้วันที่ใดผมเขียนไว้ครับ ได้มาจากป่าม่วงครับ คารม นี่ก็ตัวที่ว่าลงคลิปมื้อนะครับ เสียงน้อยครับ คารม คู่อ่างสามคำครับ ได้วันที่ 8 เมื่อกี้นี้ครับ นะครับ มีแต่นกใหม่ครับ อันนี้นก นี่นกล้อครับ นกต่อลำโพงครับ นี่ครับ นกใหม่ครับ นั่นก็นกใหม่ครับ นั่นอีกสามตัวครับ นะครับ อันนี้นะสามตัวครับ ตัวเถิกตัวหนึ่งครับ ตัวแม่สองตัว ตัวนี้สามตัวครับ นั่นครับ นั่นก็คารมครับ นั่นนกซื้อมาครับ ซื้อเพิ่นมา แต่บ่ได้เคยเอาต่อเลยพี่น้อง ไว้ฟังเสียงอย่างเดียวครับ คุมื้อนี้บ่ค่อยได้เอานกต่อครับ นี่ก็ผสมครับ ผมบ่ได้ลองรังให้ครับ นะครับ นี่ครับ นี่ก็ผสมอะ นี่ปลาลอยครับ มีลูกผสมตัวเดียวครับ ตัวเมียตัวนั้นครับ เดี๋ยวผมสิเอาลองลงมาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นก นั่นนก 4 เดือนครับ นั่นก็ 3 เดือน ประมาณ 3 เดือนกว่าๆ บ่ฮอด 4 เดือนครับ สองตัว เดี๋ยวผมสิลองลงมาให้เบิ่งครับว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ มันสิคู่บ่ เอาพี่น้อง ขออนุญาตเอานกลงมาแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับพี่น้อง มาเบิ่งนกภูเขาครับ นกแค่ 4 เดือนครับ เบิ่งว่าหัวจิตหัวใจนกภูเขาสิเป็นจั่งใดครับ อันนี้เป็นนกใหม่ทั้งเบิดเลยเด้อครับ ผมมีนกต่อแค่สองตัวกับนกล้ออีกตัวหนึ่งครับ เบิ่งครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใดครับ นี่แหละครับ นกภูเขาครับ นี่นกแค่ 4 เดือนครับ นี่คูอ่างครับ นี่นกมีคารมบางๆ ครับตัวนี้ครับ แต่อันนี้คารมพอใช้ได้ครับ นะครับ นก 4 เดือนครับ นี่ครับ เบิ่งหัวจิตหัวใจนกภูเขาครับพี่น้อง นี่นะครับ นกภูเขาครับ นกปากช่องเขาใหญ่ครับ เป็นจั่งซี้ครับ ขึ้นเร็วครับ เดี๋ยวสิไปเอาตัวนั้นลองเบิ่งพี่น้อง ตัวนั้น 3 เดือนครับ ได้ 3 เดือนครับ มันดิ้น ผมเลยเอาขึ้นไว้ข้างเทิงครับ ลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิคูบ่ ลองเอาลงมาเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นนก 3 เดือนเสียงน้อยครับ นี่ต่อได้จากป่าม่วงครับ ยังบ่ได้ล้างกรงให้จักเทื่อเลยครับ นี่นก 3 เดือนครับ เบิ่งสิเอาบ่พี่น้อง แค่นก 3 เดือนเองครับ ยังกล้าๆ กลัวๆ อยู่ครับ รังแกคูอยู่แล้วครับ ผ้าแดงนะครับ ขยันคูครับ เอาบ่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับ นก 3 เดือนครับ เนี่ยครับ นก 3-4 เดือนแถวนี้ครับ ก็พอใช้ได้อยู่ครับ ยังบ่เอาครับตัวนี้ แต่ว่าคู่ดีครับ อยู่ป่าคู่ดีแฮงครับ นั่นผมเอาตัวพุ่นครับไปใส่ตัวขันอยู่เทิงๆครับ ใส่ได้มา นกคารมบางๆครับ แถวบ้านผมคัดนกได้เลยครับ ส่วนมากเขาจะหาแต่นกคารมกัน ในภูเขานกมันหลายครับ โอเคพี่น้อง สงสัยสิบ่เอาครับ กับพวกนี้ครับ เดี๋ยวเอาเจ้าด่างลงมาครับ นกต่อกระโจมครับ กำลังหัดครับ โอ้ย เงินก็หกเด้อพี่น้อง นี่ครับ เจ้าด่างครับ นกต่อกระโจมครับ นี่ลูกผสมครับ พ่อปลาครับ แม่มันก็อยู่ในกรงนั่นแหละครับ ที่หน้าด่าง นี่หมูผสมครับ เลยมาขายให้ ราคากันเอง ผมมาเฮ็ดนกกระโจม หมู่เลยให้แม่มันมาอีกตัวหนึ่ง การนกเขาใหญ่ครับ นี่ครับ เจ้าด่าง นกหัดต่อกระโจม นกเพิ่งปี 2 เดือนครับ กำลังเริ่มได้อายุครับ แยกมันครับ สิเอาบ่กับเจ้าด่าง